สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ วันนี้จะพาไปดูผลไม้อีหยังดอก <laughs> ภาษาไทยบ่รู้ แต่ว่าภาษาอีสานเขาเอิ้นบักหวดขา ดก หวาน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอย่างดกเลย นี่ หวานหวานหวาน ภาษาอีสาน ภาษาไทยไม่รู้ แต่ว่าภาษาอีสานว่าบักหวดขา นี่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  เห็นบ่
ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังว่าลูกหยัง
นี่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 
จะหักลูกหว้าบ่
บ่แม่น ลูกหว้ามันก็มีของของมันอยู่ เดี๋ยวชิมให้ดู
อ้าว
อร่อย
มาจ้องให้แน่นี่
แซ่บ แซ่บปะ
แซ่บ
จุ่มมันอยากเอียงล่ะ
แห้งๆ อ่ะ หวาน
แซ่บ
หมากอันนี้กินแต่สมัยเด็กๆ น้อยๆ แบบว่า คนอีสานบ่มีผลไม้แบบตามตลาดกินอ่ะ ต้องกินผลไม้แบบเนี้ย เนี่ย ดก
ผลไม้ตามฤดูกาลตัวอีสานนี่
เนี่ย ดกมาก เนี่ย ดูดิ มองขึ้นไป นู่นๆๆ เห็นไหม
บ้านนี้ก็อัน
เต็มต้นไปหมดเลย
กินบักเล็บแมวยามเกี่ยวข้าว
อะไร คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย